ข้อนี้เป็นโจทย์ข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมเก่าที่ออกมานะครับคำแนะนำของพี่ป๊อปก็คือหนูลองกด pause คลิปก่อนแล้วก็ลองทำเองก่อนนะเวลาเรียนหนังสือที่ดีเนี่ยพี่ป๊อปอยากให้เราลองทำเองก่อนไม่ใช่ว่าพอมาถึงปุ๊บเฮ้ยฟังเลยไม่ได้กดหยุดตรงนี้เลย กดหยุดเอาหน้าพี่ป๊อปดีๆนิดนึงแล้วก็กดหยุดแล้วก็ลองทำดูนะครับ อ่ะโอเค นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5สมมติว่าเด็กๆทำเสร็จแล้วเวลาเรามองอย่างเงี้ยเราลองมองสิว่าถ้าสมมติมันเยอะขนาดเนี้ยเราคงไม่สามารถที่จะเอาพหุนามมาคูณกันหมดได้หนูต้องคิดนะครับว่าตรงเนี้ยมัน treat ว่ามันคือพหุนามเช่นก็คือสมมุติว่าพี่มองเป็น A B C เนี่ย A B C สมมุตินะยังไม่ได้มองอะไรนะ D E F ถ้าหนูจะคูณหนูต้องหน้าหน้าหน้ากลางหน้าหลังกลางหน้ากลางกลางกลางหลังหลังหน้าหลังกลางหลังหลังซึ่งน่าจะแตกสลายเพราะมันเยอะไปหมดเลยสิ่งที่เราจะต้องมองก็คือเฮ้ย มันมีความสวยงามหรือมันมี connection อะไรยังไงบ้างเราลองมองสองก้อนแรกก่อนเด็กๆมอง ถ้าพี่บอกอันนี้ข้อนี้นะจะบอกว่าเด็กม.ปลายก็ควรดูนะเพราะว่ามันก็ออกข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเหมือนกันนะโจทย์ไอ้วิธีการอย่างเงี้ยในเรื่องของตรีโกณมิติม.5 แล้วก็ม.6 ก็ต้องดูด้วยนะครับ หนูดูตรงนี้ ถ้าเป็นพี่ป๊อปเนี่ยพี่ป๊อปรู้สึกสะดุดตากับตัวตัวหนึ่งคืออยู่ดีๆมันก็มีลบรูท15ตรงเนี้ยบวกรูท15แล้วก็ตัวเนี้ยลบรูท15เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมี something wrong มันมีอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยอันนึงบวกอันนึงลบมันมีความอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเรามองดีๆเด็กๆถ้าเรามองดีๆ ถ้าเรามองดีๆนะครับสองตัวนี้มันเหมือนกัน เนี่ยเหมือนกัน ถูกปะเนี่ยเอาใหม่ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันเหมือนกันและความแตกต่างคือบวกนี้กับลบตัวนี้งั้นถ้าพี่ป๊อปลอง shuffle หรือว่าสลับตำแหน่งใหม่สิ่งที่พี่ป๊อปจะได้คืออะไรรู้ไหมพี่ป๊อปจะได้เป็นอย่างนี้2 root 2บวก root 17บวก root 15นะครับกับ2 root 2บวก root 17ลบ root 15จริงไหมเด็กๆจริงปะ พอเรา shuffle หรือสลับตำแหน่งใหม่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีความเป็นพหุนามเพราะว่าอะไรมันคือหน้านี่แอบใส่วงเล็บมันคือหน้าบวกหลัง และ คูณกับหน้าลบหลังนี่หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังสูตรพหุนามต้องมาครับเขียนสูตรอ้างอิงไว้ให้นะครับ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังจะได้อะไรครับหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองสูตรพหุนามพวกเองต้องได้นะเด็กๆต้องท่องได้นะต้องได้จริงๆ นะครับอ่ะคราวนี้ดูต่อคราวนี้ดูต่อ หลายคนบอกพี่ป๊อปลุยก้อนหลังเลยไหมขออนุญาตดูก้อนหน้าให้เคลียร์นิดนึงอ่ะมองต่อ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังสิ่งที่เราจะได้ก็คืออะไรครับ หน้ากำลังสอง นะ หน้า กำลังสอง ลบหลังรู15กำลังสองนี่นะครับหน้าบวกหลังหน้าลบหลังสิ่งที่เราได้ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง นะครับ เฮ้ยพอเรามองเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าข้างหลังมันก็ต้องมาในเวอร์ชั่นหรือว่าลีลาคล้ายกันเพราะฉะนั้นหนูดู ความแตกต่างของ2อันนี้ดู ตัวที่เหมือนกันก่อนก็คือรูท15แต่ความแตกต่างคือตรงนี้2รูท2ลบ2รูท2ลบรูท17บวกรูท17เห็นปะมันดูมีความแบบเอ้ย อ่ะถ้าอย่างนั้นพี่ป๊อปลองสลับตำแหน่งใหม่นิดนึงแล้วก็ตรงนี้ขออนุญาตแก้นะครับเป็นวงเล็บใหญ่ เด็กๆจะได้ไม่งงเครื่องหมายนะครับ อ่ะแก้เป็นวงเล็บใหญ่ ชึบ อ่ะ เจ้าตัวนี้พี่ป๊อปก็เริ่มจากนี่ก่อนเลย รูท15อ๋อขีดผิดตัวรูท15บวก2รูท2ลบรูท17นะ กับรูท15ลบ2รูท2บวกรูท17หลายคนบอกเอ้ยพี่ป๊อปพอรับได้กับ นี่เหมือนกันแต่ตรงเนี้ยมันเครื่องหมายตรงข้ามกัน 100% อันนึงบวกลบอีกอันลบบวกสิ่งที่เด็กๆจะอาจจะต้องมี skill เพิ่มเติมอีกนิดนึงพี่ป๊อปจะทำให้ดู ก็คือรูท15เนี่ยคาไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้พี่ป๊อปใส่วงเล็บบวก2รูท2ลบรูท17แล้วก็นี่รูท15คาไว้นะครับถ้าหนูดูนะ ตัวนี้ เป็น2รูท2ลบรูท17ถ้าพี่ป๊อปดึงลบ1ออกดึงลบออก สิ่งที่เราจะได้ก็คือตัวนี้จากลบเปลี่ยนเป็นบวกก็เป็น2รูท2จากตรงนี้บวกก็เปลี่ยนเป็นลบก็เป็นลบรูท17เพียงเท่านี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือหน้า บวกหลัง คูณกับหน้า ลบหลัง ถูกปะ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังสิ่งที่เราได้คืออะไรครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอ่ะอันนี้ยังไม่กระจายนะค้างไว้ก่อน ก็จะเป็นหน้า กำลังสองลบ หลัง หลังคือตัวนี้ กำลังสอง นะครับตัวนี้ หลายคนบอกเฮ้ยพี่ป๊อปมันดูคล้ายกันถูกมันดูคล้ายกันมันดูคล้ายกันสองก้อนมันดูมีความคล้ายกันมากเด็กๆมองต่อ แต่บังเอิญว่ามันไม่เหมือนกันแหมถ้ามันเหมือนกันก็ดูดีเนาะแต่บังเอิญมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากก็ต้องลองกระจายพหุนามอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่เคยทำนะสาบานได้ว่าไม่เคยทำเพราะว่าเราเองก็อยากจะทำโจทย์ ใหม่ๆไปกับเด็กๆเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวใส่กรอบไว้ให้ พี่บอกว่าเด็กๆดูออกนะว่าไม่เคยทำตัวนี้ครับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองไม่ใช่ว่ายูแจกไปเลยนะแจกอย่างนี้ไม่ได้นะอย่าลืมว่าต้องสูตรพหุนามนะหน้าบวกหลังกำลังสองสูตรว่าหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับแล้วก็แถมให้หน้าลบหลังกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองอยากให้เด็กๆม.ต้นม.ปลายตั้งใจเรียนข้อนี้นะพี่บอกว่ามันดีนะจดไว้จดไว้น้องๆจดไว้อ่ะดูต่อ นี่หน้าบวกหลังกำลังสองเข้าสูตรเลยครับเป็น แป๊บหนึ่งนะครับเด็กๆขออนุญาตนิดนึง ชืบอ่ะโอเค เข้าสูตรครับหน้าบวกหลังกำลังสองเป็น หน้ากำลังสอง บวก2หน้า หลังใช่ปะ บวกหลังกำลังสอง รู้15กำลังสองก็ได้15จริงๆตรงนี้พี่ป๊อปขออนุญาตนะนิดนึงนะ หน้ากำลังสอง ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บกำลังสองแจกหน่อยตัวนี้เป็น4คูณ2นะเป็น4คูณ2เป็น8นะครับ เป็น8บวก2หน้าหลังอ่ะ2หน้า หลัง นะครับ หลังกำลังสองครับรู้17กำลังสองก็17แล้วก็ลบด้วย15ครับ ตัวเจ้าตัวนี้ก็หน้ากำลังสองครับเป็น นี่พี่ป๊อปต้องโยกย้ายสำมะโนครัวไปเรื่อยๆหน้ากำลังสองเป็น15ลบตรงนี้อย่าลืมนะใส่วงเล็บนะไม่ใส่ผิดนะผิดนะเด็กๆหน้ากำลังสองก็8ถูกปะเลขเดิมลบ2หน้าหลังก็เป็น2 2รูท2รูท17หลังกำลังสองก็17นะครับ อ่ะต่อไปคิดเลขคิดอะไรเสียหน่อยหนึ่ง8บวก17 25 25ลบ15 10เป็น10บวกอันนี้2 2 4นะครับเป็น4รูทนี่นะครับลากอันดับเดียวกันรูท2คูณรูท17ได้รูท34ครับ ต่อไป8บวก17 25ก็เป็น15ลบ25ได้ลบ10เนาะลบ10ขอเขียนเป็นลบ10ข้างหลังละกันอ่ะลบ10อย่างนี้ก่อน ครับแล้วก็ตัวนี้ลบเจอลบเป็นบวกนะตัวนี้ก็เลขเดิม บวก4รูท34มันเลขเดียวกันเนาะเฮ้ยเราเห็นเครื่องหมายตรงข้ามกันอีกแล้วมาอีกแล้วเด็กๆนี่พี่ป๊อปสลับตำแหน่ง หน้า บวกหลัง คูณหน้า ลบหลังเห็นปะ มาอีกแล้วอะไรครับ หน้ากำลังสอง4รูท34กำลังสองลบหลังกำลังสองก็10กำลังสองนะครับอ่ะคิดเลข แจกเข้าไปก็เป็น16คูณรูท34กำลังสอง34ลบ10 10เป็น100คิดเลขหน่อย16คูณ34อันนี้64 16 3 48เป็น544เป็น544ลบ100คำตอบก็คือ444นะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ444ประมาณนี้อันนี้ตีกรอบไว้ให้นะครับ โอเค นะ ก็ประมาณนี้นี่คือข้อสอบเก่าของโรงเรียนเตรียมเก่าที่ออกมาก็เป็นพหุนามผสมกับ รูท อย่างที่พี่ป๊อปเคยย้ำหน้าเพจตลอดเวลาว่าบทเรียนม.ต้นที่สำคัญถ้าน้องมองดีๆนะเลขยกกำลังข้อนี้ก็มี จำนวนจริงก็คือพวกรูทข้อนี้ก็มีพหุนามข้อนี้ก็มีเพราะฉะนั้นน้องๆไปทำให้แน่นๆจะได้ตอบไปได้โอเคนะลองกด pause แล้วลองทำใหม่อย่าดูเฉลยอย่างเดียวหนูจะไม่เก่งโอเคนะครับแล้วเจอกัน